ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละ 10 คำ
Strange, strange.
แปลก
Strong, strong.
แข็งแรง
Stripe, stripe.
แถบ ลายเนื้อผ้า
Suit, suit.
ชุดเสื้อผ้า เข้ากัน
Sunflower, sunflower.
ดอกทานตะวัน
Sure, sure.
แน่นอน
Surname, surname.
นามสกุล
Surprise, surprise.
ประหลาดใจ
Sweep, sweep.
กวาด
Table tennis, table tennis.
กีฬาปิงปอง วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ